ที่ผืนป่าแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรในสมัยก่อนมักจะมีพรานทั้งสองฝั่งข้ามไปข้ามมาหาล่าสัตว์ตามที่ตัวเองต้องการอยู่เสมอแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นพรานเขมรซะมากกว่าที่ชอบข้ามเข้ามาหาล่าสัตว์แถวผืนป่าฝั่งของไทยหลายรายนอกจากจะล่าสัตว์แล้วก็ยังข้ามมาลักขโมยเอาสิ่งของของคนไทยที่อยู่หมู่บ้านแนวตะเข็บชายแดนเอาไปด้วยสร้างความเบื่อหน่ายให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ชายป่าจนเกิดการกระทบกระทั่งกันหลายครั้งกับพรานเขมรเหล่านั้นชาวบ้านหรือแม้แต่พรานทางฝั่งไทยไม่เคยคิดที่จะฆ่าฟันกันถึงตายซึ่งนิสัยผิดกับพรานเขมรพวกนั้นที่สามารถจะทำได้ทุกอย่างหากจำเป็นว่าจะต้องฆ่าคนก็ตามถึงได้เคยมีพรานทางฝั่งไทยเข้าป่าล่าสัตว์และถูกลอบยิงตายอยู่บ่อยครั้งพรานเฒ่าเขมรนอกจากจะล่าสัตว์แล้วก็ยังชอบข้ามมาลักขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านริมชายป่าอยู่เป็นประจำตั้งแต่หนุ่มยันแก่รอดพ้นจากคมกระสุนของพรานและชาวบ้านเรื่อยมาแถมยังเคยฆ่าพรานและชาวบ้านทางฝั่งไทยไปหลายคนด้วยสมัยก่อนป่าแนวตะเข็บชายแดนยังถือว่าเป็นแดนเถื่อนอยู่มากพรานลินเป็นพรานวัยสี่สิบห้าปีชั่วชีวิตไม่เคยไปทำอาชีพอื่นนอกจากจะล่าสัตว์หาเลี้ยงครอบครัวเรื่อยมาวิชาความรู้ต่างๆในเรื่องของการล่าสัตว์ก็เรียนรู้มาจากผู้เป็นพ่อของตนเองที่สืบทอดต่อๆกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดแกได้หอบลูกจูงเมียย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากแห่งใหม่อยู่ที่หมู่บ้านชายป่าแนวตะเข็บชายแดนเพื่อสะดวกในการที่จะเข้าป่าหาล่าสัตว์มากกว่าที่อยู่อาศัยเดิมซึ่งอยู่ห่างไกลจากผืนป่าการเดินเท้าไปมานั้นไม่ค่อยจะสะดวกมากนักทุกครั้งที่จะเข้าป่าล่าสัตว์พรานลินก็จะพานางเดือนซึ่งเป็นเมียเข้าป่าไปด้วยกันทุกครั้งเพื่อช่วยกันขนเอาเนื้อสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับออกมาปล่อยให้ลูกชายทั้งสองวัย สิบสี่สิบห้า ปีอยู่เฝ้าเรือนชานกันเพียงลำพังโดยที่ไม่เคยหวั่นเกรงอันตรายใดๆที่จะเกิดขึ้นกับลูกชายเพราะสอนลูกให้สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ตั้งแต่เด็กซ้ำว่าสองพี่น้องก็ยังมีความสามารถในการที่จะใช้อาวุธปืนได้เป็นอย่างดีทั้งที่ยังอายุไม่มากนักพรานลินมักจะชอบล่ากระทิงป่าซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่เนื้อหนังชิ้นส่วนของมันหลังจากที่ตากแห้งและลมควันแล้วก็สามารถช่วยกันหาบเอาไปขายในตัวเมืองได้สองผัวเมียถึงได้มีเงินทองทรัพย์สินสะสมเอาไว้ให้ลูกชายทั้งสองเมื่อยามเติบโตแยกย้ายไปมีครอบครัวจะได้ไม่ลำบากเหมือนกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ช่วงสายๆของทุกวันพรานลินกับนางเดือนก็จะสะพายสัมภาระพากันเดินหายเข้าไปในป่า ขณะเดียวกันพรานเฒ่าเขมรจอมเจ้าเล่ห์ก็มักจะรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆของชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านริมชายแดนนั่นเป็นอย่างดีเรือนที่ปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ของสองผัวเมียเฒ่าเขมรก็ยังรู้ว่ามีทรัพย์สินเงินทองสะสมเอาไว้เมื่อเห็นว่าสองผัวเมียหายเข้าป่าไปแล้วช่วงบ่ายๆก็แอบลอบย่องเข้ามาที่เรือนชานหลังใหม่นั่นแต่เมื่อขึ้นไปบนเรือนก็พบเจอกับสองพี่น้องที่พ่อกับแม่ได้สอนสั่งเอาไว้แล้วว่าอย่าได้ไว้ใจคนแปลกหน้าเพราะว่าชาวบ้านแถบนี้บอกว่าถูกโจรเขมรเข้ามาปล้นอยู่บ่อยครั้งพรานเฒ่าเขมรเห็นว่าเป็นเด็กวัยเพียงแค่สิบสี่สิบห้าก็ส่งเสียงตวาดตะคอกไล่เด็กให้ลงไปจากเรือนเพื่อที่ตนเองจะค้นหาสมบัติได้อย่างสะดวกแต่สองพี่น้องรู้ได้ทันทีว่าเฒ่าเขมรผู้นี้คงไม่มาดีแน่หนึ่งในสองพี่น้องจึงยกปืนยิงเข้าใส่ทันทีจนกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของเฒ่าเขมรหงายหลังพึงตกจากชานเรือนหล่นไปที่พื้นเสียงดังตุบแต่เฒ่าเขมรก็ลุกพรวดพลาดขึ้นมาไม่มีร่องรอยรูกระสุนแต่อย่างใดเหมือนที่พ่อกับแม่ได้เคยบอกเอาไว้ว่ามันมีเฒ่าเขมรคนหนึ่งที่ชาวบ้านบอกว่ายิงมันไม่เข้าแถมมันยังเคยฆ่าชาวบ้านไปแล้วหลายรายสองพี่น้องจึงบรรจุกระสุนอาคมที่พ่อได้ปลุกเสกทิ้งไว้ให้ยัดใส่ในลำกล้องพอเฒ่าเขมรลุกพรวดพลาดขึ้นมาเดินดิ่งขึ้นไปบนเรือนชานด้วยความโมโหก็ถูกกระสุนอาคมของสองพี่น้องระเบิดตูมพุ่งเข้าใส่จนหงายหลังพึงตกลงไปที่พื้นอีกครั้งตอนนี้ร่างของเฒ่าเขมรจู่ๆก็ได้กลายเป็นเสือลายพาดกรสองพี่น้องพากันตะโกนเสียงดังลั่นด้วยความตกใจเพราะไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนร่างเสือสมิงของพรานเฒ่าเขมรพุ่งกระโจนขึ้นไปยืนจังก้าอยู่ที่นอกชานแต่ก็ยังไม่ทันที่มันจะทำอะไรกับสองพี่น้องจู่ๆก็มีเสียงดังลั่นออกจากป่าตรงเข้ามาที่เรือนความเร็วของสิ่งลึกลับนั่นมันรวดเร็วราวกับสายฟ้าพุ่งเข้าประทะกับร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นอย่างจังสองพี่น้องรีบพุ่งกระโจนเข้าไปหลบในเรือนเพื่อความปลอดภัยถึงได้เห็นร่างเสือสมิงลงไปนอนกลิ้งโคโลอยู่ที่ผืนดินด้านล่างอีกครั้งแต่ที่นอกชานกลับมีร่างของกระทิงป่าร่างลำสันตัวใหญ่มหึมายืนจังก้าหายใจฝืดฟาดอยู่ก่อนที่กระทิงป่าจะพุ่งกระโจนเข้าใส่ไอ้ลายพาดกรเสือสมิงที่ยืนจังก้ารออยู่ด้านล่างสัตว์ร้ายทั้งสองพุ่งกระโจนเข้าห้ำหันกันฝุ่นตลบคะคลุ้งไปทั่วบริเวณนั้นสองพี่น้องรู้ดีว่ากระทิงป่านั่นต้องเป็นกระทิงอาคมที่เกิดจากพ่อของตนเองวิชาอาคมของสองพี่น้องคงยังไม่เพียงพอที่จะสามารถต่อสู้กับเสือสมิงเฒ่าเขมรนั่นได้พ่อถึงได้ส่งกระทิงอาคมมาช่วยเหลือเหมือนว่าพ่อจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเสียด้วยซ้ำว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายทั้งสองแต่คงไม่ได้คิดถึงว่าเฒ่าเขมรนั่นจะมีอาคมและสามารถจะกลายเป็นเสือสมิงได้เพราะไม่เคยได้ยินข่าวคราวเรื่องนี้มาก่อนแต่อาจจะเป็นด้วยกระสุนอาคมที่สามารถทะลุเนื้อหนังของพรานเฒ่าเขมรจนทำให้มันบาดเจ็บและเกิดความโมโห เพราะคิดว่าตนเองเข้ามาเจอดีเข้าแล้วถึงต้องใช้วิชาเสือสมิงในที่สุดสัตว์อาคมทั้งสองพุ่งกระโจนเข้าใส่กันยังไม่มีทีท่าว่าใครจะเพียงพล้ำผลัดกันลุกผลัดกันไล่พุ่งกระโจนหายเข้าไปต่อสู้กันในป่าจนเสียงต้นไม้ใบหญ้าแตกหักดังโครมครามไปทั่วมีฝุ่นคละคลุ้งไปทั่วที่ชายป่าห่างจากเรือนของสองพี่น้องพลานลินกับนางเดือนยังไม่ทันที่จะเข้าไปหาล่ากระทิงป่าตามที่ต้องการก็ต้องพากันเดินย้อนออกมาจากป่าเข้าไปถึงบริเวณที่กระทิงอาคมที่ตนเองได้ปลุกเสกเอาไว้กำลังต่อสู้กับไอ้ลายพาดกรเสือสมิงพลานเฒ่าเขมรผู้นี้คงจะมีของดีไม่น้อยถึงสามารถต้านทานกับกระทิงอาคมของตนเองได้แม้จะมีอาการบาดเจ็บจากกระสุนอาคมที่ถูกลูกชายของตนยิงเข้าไปแต่ก็ไม่ได้ทำให้พรานเฒ่าเขมรเสียท่ากระทิงอาคมแต่อย่างใดดูท่าว่าต่อไปคงจะยืดเยื้อและถ้าปล่อยให้พรานเฒ่าเขมรเสือสมิงผู้นี้รอดกลับไปคงแค้นอาฆาตกลับมาทำร้ายชาวบ้านหรือลูกของตนเองได้ในภายหลังแน่พลานลินแกจึงล้วงเข้าไปในย่ามหยิบเอากระทิงอาคมที่ปั้นขึ้นมาด้วยเทียนขี้ผึ้งโยนเข้าไปยังบริเวณที่กระทิงป่าอาคมกับเสือสมิงกำลังต่อสู้กันอยู่ก็ได้ปรากฏเป็นร่างของกระทิงป่าอาคมขึ้นมาอีกตัวพุ่งกระโจนเอาเขาที่แหลมคมขวิดเสยเอาร่างของเสือสมิงเฒ่าเขมรกระเด็นออกไปไกลหลายวาสองกระทิงป่าอาคมพุ่งเข้าขวิดร่างเสือสมิงนั่นไม่ยั้งและเมื่อรู้ตัวว่าตนเองจะเสียท่าให้กับกระทิงอาคมทั้งสองตัวเสือสมิงพลานเฒ่าเขมรหลังจากที่โดนขวิดกระเด็นไปอีกครั้งก็ลุกพรวดพลาดพุ่งกระโจนหายเข้าไปในป่าลึกกระทิงป่าอาคมทั้งสองตัวก็พุ่งกระโจนตามไปติดๆอย่างไม่ลดละจนผืนป่าบริเวณนั้นเงียบสงบลงอีกครั้งสองผัวเมียจึงได้พากันเดินย้อนกลับมาที่เรือนของตนเองซึ่งมีลูกชายทั้งสองคนยืนเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ที่นอกชานเห็นว่าลูกชายทั้งสองปลอดภัยดีสองผัวเมียก็ดีใจพากันขึ้นเรือนไปพักผ่อนเพราะเห็นว่าวันนี้คงจะเลิกไม่ดีในการที่จะเข้าป่าไปล่าสัตว์อีกครั้งกระทิงอาคมทั้งสองเงียบหายไปจนกลับมาปรากฏตัวอีกทีในเช้าของวันรุ่งขึ้นในร่างของกระทิงป่าซึ่งเป็นหุ่นปั้นที่เกิดจากเทียนอาคมตั้งโดอยู่ที่หัวบันไดเรือนหันหน้าออกไปทางผืนป่าราวกับว่ากำลังเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้อันตรายเข้ามาย่ำกลายในเรือนชานหลังนี้ได้ปรากฏมีรอยคราบเลือดอยู่ที่ปลายเขาของกระทิงอาคมทั้งสองเข้าใจว่าไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าเขมรนั่นคงจะถูกกระทิงอาคมทั้งสองฆ่าตายไปแล้วหลังจากนำกระทิงอาคมเข้าไปตั้งไว้ที่หิ้งบูชาเพื่อปกป้องดูแลรักษาเรือนชานหลังนี้และลูกชายทั้งสอง สองผัวเมียจึงได้แบกปืนสะพายย่ามเดินหายเข้าป่าไปอีกครั้งในช่วงกลางป่าลึกสองผัวเมียก็ไปพบเจอกับร่างของเฒ่าเขมรที่นอนร้องโอดโอยด้วยความทุกข์ทรมานจากร่องรอยบาดแผลที่ถูกเขาของกระทิงอาคมขวิดเข้าไปที่ร่างหลายบาดแผลแต่ไม่ใหญ่และไม่ลึกมากนักส่วนใหญ่จะเป็นรอยฟกช้ำดำเขียวไปทั้งร่างเพราะพรานเฒ่าเขมรผู้นี้ก็ยังถือว่ามีหนังดีที่สามารถช่วยชีวิตให้รอดตายมาได้ในครั้งนี้พรานลินไม่ต้องการที่จะซ้ำเติมพรานเฒ่าเขมรเพราะเมื่อมาเจอดีเข้าก็คงจะเข็ดหลาบไปจนตายเห็นว่าแก่เฒ่าชราไปมากแล้วก็ขอให้กลับไปใช้ชีวิตในบ้านปลายอยู่อย่างสงบสุขแกจึงล้วงเอายาสมุนไพรที่ปั้นเป็นลูกกลอนและปลุกเสกเอาไว้ในย่ามออกมายื่นให้กับเฒ่าเขมรเอาไว้กินเมื่อครบสามเม็ดแล้วก็จะหายบาดเจ็บไปในที่สุดเพราะว่าบาดแผลทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นมาจากวิชาอาคมของทั้งสองฝ่ายซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติพรานลินจึงเดินนำหน้านางเดือนซึ่งเป็นเมียหายลับเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาตามล่ากระทิงที่ตนเองต้องการต่อไปปล่อยให้พรานเฒ่าเขมร กระเสือกกระสนพาร่างที่บาดเจ็บของตนเองกลับไปทางฝั่งเขมรต่อจากนี้คงจะเข็ดหลาบไม่เข้าป่าล่าสัตว์และไม่เข้ามาลักขโมยปล้นจี้เอาทรัพย์สินของชาวบ้านที่อยู่ทางฝั่งไทยได้อีกและถือว่าเป็นผลพวงจากการที่ปล่อยพรานเฒ่าเขมรรอดตายกลับไปบอกกล่าวกับพรานเขมรด้วยกันที่มีนิสัยชอบลักขโมยปล้นจี้เกิดความหวาดกลัวไม่กล้าข้ามเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านริมชายป่าทางฝั่งไทยอีกเลยนับตั้งแต่นั้น